มนตาดึงดังผู้มีใบหน้าที่เงียบขรึมแต่ยิ้มอ่อนให้กับแมวชื่อของเธอนั่นคือคอปเปอร์ดึงดังโฉมงามมนตาใช้ไม้เท้าเปี่ยมพลังยิงลำแสงแห่งแสงสว่าง target คือตัวลอยความสามารถคือหยุดเวลาและตี area พอเป็นร่างสองปุ๊บนะจะเหมือนกับร่างหนึ่งแต่ว่าจะเป็นการลงสีสันพอปลุกพลังให้เธอตื่นได้แล้วแล้วก็เธอก็จะดึงดัง เอ้ยเอาเป็นว่าเธอดูสวยดูดึงดัง target ของเธอคือตัวลอยตีหยุดเวลาแล้วก็จะไม่โดนหยุดเวลาตีเป็น area นี่คือพลังดิจิตอลจะมี talent ทนต่อคลื่นทนต่อการ slow ลดราคา buff ป้องกัน buff โจมตีเพิ่มความถี่ในการโจมตีเป้าหมายซอมบี้โหมกระหน่ำจิ๋วกว่าจะปั้นให้โหดได้บอกเลยโคตรนานไปปั้นตัวอื่นดีกว่าเขตทะเลทรายแผดเผาที่สิบหกเนี่ยจะเจอตัวประมาณนี้เขตสิบเจ็ดเจอสี่ตัวเหรอตัวที่หนึ่งเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วไปแคนแคนไปตบเด็กดีมากกอริลล่าออกเลยต้องเอาตัวไปเจาะ barrier เว้ยน้องหินจะมีราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย กะเลยกะเลยกะเลยไม่ทันหรอกโนดเหลือเฟือเลย แมวกระดองไปน้องหินปะ โอเค ฮัลโหล น้องหินยังไม่ทันตบเลย barrier ของคุณกอริลล่าก็แตกไปซะแล้วใจเย็นๆคอปเปอร์ไมล์มาแล้วเว้ยบอกเลยส่งตัวนี้ไปแพ้เว้ย จะส่งไปทำไมล่ะไม่ได้ชนะทางบ้าบออะไรเลยนี่เอาไปหนึ่งทีแล้วก็ส่งเชมิตามะมาเอ่อตัวต่อไปต้องเป็นแคสลี่แล้วแหละปูปูนุชมารีวิวคอปเปอร์ไมล์นะนุชไอรีวิวก็รีวิวแหละแต่ว่ากูอยากชนะก่อนทรงนี้บอกเลยอาจมีแตกนี่โอไปหนึ่งที แคนแคนปะ โอเค แมวกระดองปะตัวต่อไปเป็นคอปเปอร์ไมล์แน่นอน <laughs> หรือว่าจะเป็นน้องหินวะเออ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 ใจคอไม่ดีวะโอ้โห น้องหินเถอะ
ปานปานนุชมารีวิวคอปเปอร์ไมล์นะนุช
ได้เลยคอปเปอร์ไมล์ ยังไงก็จะแพ้ละส่งไปจะได้ไม่น่าเกลียด <laughs> โอ้โหไอ้กอริลล่าไอ้บ้าไอ้บอเฮดิสมา ไปเร็ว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 อาจจะพอแบบมีลุ้นไว้คอปเปอร์ไมล์แตกไปละอย่าให้ช้างได้ตบบ้านก็พอ นี่โอไปหนึ่งที ไปเร็วพี่แมวหัวล้าน อือเจมิตามามาน้องหิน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 ดีหรือเปล่าหรือว่าแคสลี่ดีใครดีใครดีใครดีอุ้ยเมื่อกี้แคสลี่มาทำไมไม่ส่งแคสลี่ไปเล่า ส่งไปทำไมวะมัน knockback ช้างไม่ได้อยู่แล้วโอเค แต่ตราบใดที่แบบยังไม่โดนช้างตีก็ถือว่ายังได้อยู่เฮ้ยมีลุ้นว่าตัวผมนี่มันช่างเป็นอัจฉริยะเหลือเกินกาเลกาเลกาเลโนดมึงเกือบไปแล้วนะโนดส่งคอปเปอร์ไมล์ไปเลยโอ้โหบอกเลยชนะได้เพราะคอปเปอร์ไมล์ แม่งเอ้ยชนะตัวลอย เอาคอปเปอร์ไมล์มาตบตัวเอเลี่ยนกับตัวเบฮีมอธ ใจคอเรานี่มันช่างเถื่อนเหลือเกิน ดูสิพลังดึงดัง ดึงดังชนะทุกคนเลยเนี่ย ได้ศิลาม่วงมา ได้ไข่ เอ็น หนึ่งศูนย์เก้า เป็นตัวแรก ขอเพิ่ม user rank หน่อยละกันปั๊บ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 ร่างปลุกพลังจะเป็นแมวถัง ซึ่งตัวนี้จะถึกกับอากุ โจมตีแบบเดียว สำหรับตอนนี้จะมีกาชาใหม่ก็คือ Colossus Buster จะมีแมวซิลิอุส เทรัน ฮันโซ น้องน้ำแข็ง แมวมังกร เทนงู แมวยานอวกาศ แล้วก็เวก้า ส่วนใหญ่กาชานี้ผมก็มีแล้วนะ อีกกาชาหนึ่งจะเป็นเวฟบัตเตอร์สำหรับกาชานี้เอมม่าอยู่อันแรกเลย ซึ่งเอมม่ามีแล้ว เอ็ม เค ที ก็มีแล้ว แมวเสือ ยัง อากิระยัง แมวเป็ดอนูบิส แมวเป็ด ลาสวอตยัง โอเค กาชานี้ส่วนใหญ่ผมก็มีแล้ว แต่ว่ากาชานี้จะมีแมวเป็ด ซึ่งผมพูดเลยนะว่ากาชาเนี้ย อีเพราะผมเปิดผมก็กลัวว่าจะได้แมวเป็ด แมวนางฟ้าบ่อน้ำ เหลืออีกห้าใบ แมวต่อยมวย อีกสี่ใบ ว้าว Uber super rare ซิลิอุสเทพีแห่งแสงเออซิลิอุสเนี่ยเป็นตัวหน้าปกเลยเว้ย Jurassic Cat แมวขาล็อก ใบสุดท้ายขอ Uber อีกสักตัวหนึ่งเถอะ ตัวซ้ำก็ได้จะไปแลกเป็น เอ็น พี แมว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 มือปืน เอาล่ะทุกคนสำหรับตั๋วทองเนี่ย การขุดของจักรพรรดินีห้าเฮ้ย จะหมดเวลาแล้ว คือที่ผมจะบอกก็คือให้ทุกคนเนี่ยมาไต่หอคอยสวรรค์นะ มันจะให้ตั๋วทองไว้โอเค ตอนนี้เหลือเวลาไม่เยอะละสำหรับด่านต่อไปนั้นเจอตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าขอก๊อปปี้ทีมเดิมมาก่อน ไม่ไหวอ่ะ ออกไม่ทันด้วย <laughs> โอ้ลุงงี้น่าจะแบบตัดสินใจออกตั้งแต่แรก เวลาก็ยิ่งไม่เหลือ คือสำหรับด่านนี้จะเจอปลาซอมบี้แล้วก็เจอตัวอากุ ไม่น่าใส่คอปเปอร์ไมล์มา คอปเปอร์ไมล์แบบมันจะทำให้ผมแพ้แน่เลยเนี่ย
เฮ้ยมนุษย์สู้ๆเขาลองพยายามดูก่อนมนุษย์อาจจะชนะก็ได้ อย่าเพิ่งถอดใจ
มึงเป็นไลฟ์โค้ชเหรอมาให้กำลังใจกูเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องเป็นไรคนก็ให้กำลังใจมึงได้นุชสู้ๆนะนุชด้วยรักและหวังดี อยากเอาส้นตีนกระแทกหน้ามึง
โอ้ไม่ไหวอะโอเคต้องรีบไปจัดทีมแล้วสำหรับในรอบนี้นั้นผมจะใส่ combo recharge ปืนใหญ่แล้วก็ combo พลังป้องกันเว้ย ซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้ผมเอาคอปเปอร์ไมล์ออกไปแล้ว ตัวกาลิกินีกลี <laughs> ตัวกาลากินีกีบ้านกีเมืองออกไปแล้วเว้ยหยอกหยอกหยอกจริงๆถ้าเกิดว่าแบบไปเจอศัตรูที่แบบมันชนะทางก็น่าจะแบบสู้ไหวอยู่ แต่ว่าด่านนี้มันแบบไฟบังคับไง เจอตัวเบฮิมอสถ้ายังจะมารีวิวอีกก็แพ้ละการรีวิวที่แบบไม่ได้รีวิว ด่านนี้ขีดจำกัดในการปล่อยแมวค่อนข้างน้อยเว้ย ผมก็เลยแบบจัดตัวเถื่อนๆมา อ่าจริงๆคือแบบรีบจัดไม่ได้คิดอะไรเลยเอาแค่แบบชนะทางเฮดิสแตกไปแล้วแต่ว่ามีซากุระอยู่ซากุระบอกเลยรับตีนซอมบี้และก็สีดำได้ข้อดี แล้วเมื่อกี้เสียงชำระล้างไปแล้วนะชำระล้างป่าซอมบี้ไปแล้วไอ้เคมันก็กัดดุเหลือเกิน เคเคนุชอยากกินเนื้อแมวอะนุชเอ่อกินแคทลี่ได้หรือเปล่าอย่าไปกินแมวเลยสงสารมันกินคนดีกว่าเฮ้ยนุชอะไรวะเนี่ยฮะขายเผ่าพันธุ์เดียวกันเอ่อถ้าได้ปล่อยเฮดิสอีกสักรอบหนึ่งน่าจะไหวแล้วแคทลี่ก็แบบเป็นเครื่องสังเวยให้จระเข้ไปแล้วเฮดิสมาซากุระมาเลยเอาแหละจังหวะนี้บอกเลยโคตรจะสบายใจนะมีซากุระกับเฮดิสสองตัวช่วยกันยืนรับตีนถ้าได้ปล่อยเชมิตามะอีกตัวหนึ่งก็น่าจะชนะและซากุระก็แตกไปอย่างไวเคลียร์ตัวอากุลิ้นยาวไปได้นะจังหวะนี้ส่งเชมิตามะมาตามไปด้วยแคลรี่สิครับผมชนะแน่นอนเค เคจระเข้รู้สึกโดดเดี่ยวจังเลยโนตเป็นเพื่อนกันได้ไหมโนตจระเข้ไม่อยากรู้สึกเหงามึงจะโดดเดี่ยวก็ไม่แปลกหรอกเหลือมึงตัวเดียวแล้วจระเข้ผมรู้สึกว่าจระเข้ตัวเนี้ยแม่งถึกจริงว่ะคือตีแรกกับมันนานมากกว่ามันจะตายเนี่ย คือมันตีแล้วลด damage เออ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 มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนว่าแบบตีมันนานมากกว่าจะตายถ้าเอาบาล็อกมาตบมันเนี่ยน่าจะได้อยู่เพราะว่าบาล็อกมี skill แบบไม่โดนลด damage เว้ยเฮ้ยเคมนุษย์รู้วิธีแก้ทางกูแล้วแม่งเอ้ยสงสัยกูคงต้องสูญพันธุ์อาเฮียจังหวะนี้ก็ถึงเวลาตีบ้านฟรีโอ้โหเจอซอมบี้ปลามาเฉยผมอุตส่าห์จะปล่อยเมาส์แล้วเชียวการรีวิวที่ไม่ได้รีวิวจงจบลงที่ตรงนี้ผมจะได้ไปรีวิว Coppermine ได้ตามแนวตำนาน ภูเขาไฟจินโฟเขตลาวาที่สิบถึงเวลารีวิว Coppermine <laughs> เล่นมาตั้งนาน ไปเร็ว Coppermine ฉันขอส่งเธอลงสู่สนามเพราะถ้าเกิดว่าฉันไม่ส่งเธอตอนนี้ดูทรงแล้วอาจจะไม่ได้รีวิวแตกแน่นอนมึง Coppermine โอเคส่งซากุระมาแล้วนโยไปหนึ่งทีแล้วก็ส่งเฮดิสไป Coppermine ยังดูนะดูสิทุกคนยืนอยู่ในสนามได้เกินสิบวิโอ้โหแล้วเป็นไงเราบาลานุภาพของ Coppermine ตี floating หยุดเวลาบ้านะนี่มันคือการคัดสรรของพระเจ้าพระเจ้าได้เลือกให้ผมได้ปล่อย Coppermine ลงใน map นี้เพื่อที่จะให้ผมได้รีวิวกาลิกาลิกาลิมนุษย์มึงเมาแล้วมนุษย์เฮ้ยเป็นไงล่ะทุกคน Coppermine สองตัวยังดูนะเหมือนว่า Coppermine จะตีไกลอยู่นะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันตีไกลไงมันเลยแบบไม่โดนโจมตีแล้วฝั่งผมมีตัวรับตีนสองตัวด้วยอ่ะแล้ว Coppermine ก็แตกไปแล้วนะแต่ว่าแล้วยังไงล่ะส่ง Coppermine มาเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวแล้วเจอนกฮูก floating บ้านะพระเจ้าคัดสรรให้ผมรีวิว Coppermine ในด่านนี้เหรอวะเนี่ย เอาแตกไปซะละคอปเปอร์ไมล์นกคูกตีไกลกว่า แม่งเอ้ยนีโอไปหนึ่งที ส่งพี่แมวหัวล้านรัวๆเลย คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะ ให้เฮดิสคอยรับตีน แล้วก็ส่งพี่แมวหัวล้านเนี่ย ไปกระแทกใส่นกคูกเว้ย นี่คือการเจอกันครั้งแรกนะเนี่ย บ้านะแค่เพียงครั้งแรก ผมก็สามารถเอาชนะได้เลยเหรอวะเนี่ย แล้วเรียบร้อยนะ เคลียร์นกคูกไปได้บ้านะ ตัวเรามันช่างเป็นชายเหนือชาย ยอดชายอัจฉริยะภูเขาไฟจินโฟสอง ถ้าได้ปล่อยเชมิตามะอีกสักตัว ไม่สิ ขอแคทลี่แล้วกัน เอาแคทลี่ไป knock back ก่อนกุศลธรรมากุศลธรรมาอาคูกับซอมบี้สำหรับด่านนี้เนี่ยมันจะเจอตัวอากุเยอะ โอเค ปล่อยแคนแคนไปแล้วอัพเป๋าตุงนะประมาณนี้ปล่อยแค่แคนแคนตัวเดียวพอเว้ย เพราะว่ามันจะฟาร์มการเงินได้โคตรดี แล้วใจเย็นๆ โอเค ใจเย็นๆ แคนแคน ทำไมนายไม่ฟาดให้แรงกว่านี้ โอเค ศัตรูมาแล้วนีโอไปหนึ่งที เออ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 ตัวอะไรดี ลูซิเฟอร์ก่อนแล้วก็ เจมิตามะ ใจเย็นๆ แคนแคนไป พี่แมวหัวล้านไป เอาแมวถือป้ายนี่แหละไปตบโล่ ดีมาก เมื่อกี้เสียงโล่แตกแล้ว อดทนไว้ส่งแคทลี่ไป นีโอไปหนึ่งที โลมาบ่อยจังวะเจลี่ลินเอาไว้ก่อน เพราะว่ารอบนี้ผมใส่แมวถือป้ายมาด้วย สามารถใช้เจาะโล่ได้ ส่งซากุระไปใจเย็นๆ เสียงโล่แตกอีกแล้วเป็นไงล่ะ ลูซิเฟอร์นี่ก็ตีไกลเหลือเกิน ส่งเจลี่ลินมา นีโอไปหนึ่งที ตัวอากุลิ้นยาวมาอีกแล้วเว้ย โอเค อดทนไว้ อดทนไว้ พี่แมวหัวล้านไป ลูซิเฟอร์เนี่ยคือตีไกลกว่าตัวลิ้นยาว แมวผม cooldown เสร็จพอดี ส่งเฮดิสกับลูซิเฟอร์มาเรียบร้อยเว้ย ดังนั้นบอกเลยว่าใช้ตบตัวอากูที่เป็นลิ้นยาวได้โคตรดี อดทนไว้ การเงินไม่ค่อยดีอีกแล้ว เออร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 อเจมิตามะครับผม แล้วก็เจลิลินไป เรียบร้อย เคลียร์ตัวอากูลิ้นยาวไปได้แล้วเรียบร้อยนะ เคลียร์หมีปีศาจไปได้จังหวะนี้ก็ไม่มีบอสน่ากลัวอีกแล้ว ได้ สองหมื่น กับอาหารแมว ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมกดไลค์ให้ผมหนึ่งที เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ